ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารเลขคนนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมครับของช่วงเช้าวันนี้ครับไปอัปเดตกันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับหลายคนถามมาเยอะมากครับไปอัปเดตกันหน่อยครับกับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับเมื่อล่าสุดมีการเปิดเผยจากเพจพี่บีบางประกงเกี่ยวกับทางด้านเมืองทองครับอย่างทางด้านคุณโรดิสุวาจาครับหรือทางด้านบิ๊กเป้ครับได้ออกมาแย้มแผนถึงการเสริมทัพของเมืองทองก่อนที่จะกลับลุยศึกไทยลีกอีกครั้งในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการเสริมตัวผู้เล่นของทางด้านเมืองทองนั้นครับทีมดังในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ครับล่าสุดได้รับรายงานจากทางด้านเพจพี่มีบางประกงถึงการเสริมทัพของทีมครับในช่วงเลกที่สองโดยมีการเปิดเผยออกมาจากทางด้านบิ๊กเป้หรือทางด้านคุณโรยสุวาจาเลยครับผู้อำนวยการของทัพเมืองทองนะครับซึ่งโดยจากการรายงานครับได้มีการเปิดเผยครับว่าเมืองทองนั้นครับได้มีแผนการเสริมทัพที่ชัดเจนเลยครับและก็จะมองไปที่การแก้เกมรับซะก่อนที่เป็นจุดอ่อนพร้อมทั้งมีเป้าหมายอยู่ที่การดึงนักเตะญี่ปุ่นในเจลีกเข้ามาเติมความแข็งแกร่งในโควต้าเอเชียให้กับทีมในช่วงเลกที่สองนี้ครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีข่าวดีในช่วงเร็วๆนี้เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับแมตช์เดย์ที่ สิบหก ในช่วงเลกที่สองนี้ครับเมืองทองนั้นครับเตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยครับ ประเด็นข่าวสารที่สองครับ Official อย่างเป็นทางการเลยครับนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้เลยครับอย่างทางด้านตราด เอฟ ซี ได้เปิดตัวนักเตะใหม่ครับอย่างทางด้านลีกึนโฮดาวยิงดีกรีแข้งของทางด้านเคลีกครับอดีตกองหน้าชุดยูยี่สิบสามปีของทางด้านเกาหลีใต้เข้ามาเสริมทัพช่วยทีมในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการเสริมทัพล่าสุดของทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะหรือทางด้านตราด เอฟ ซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกก่อนที่จะเริ่มกลับมาสู้ศึกในช่วงเลกที่สองครับก็ได้มีการประกาศเปิดตัวทางด้านรีกึนโฮดาวยิงชาวเกาหลีใต้ครับวัยยี่สิบเจ็ดปีครับเข้ามาช่วยทีมอย่างเป็นทางการพร้อมกับได้สวมเสื้อหมายเลขแปดราตาข่ายในครั้งนี้เลยครับและสัปดาห์นั้นรีกึนโฮนั้นครับก็ได้มีประสบการณ์ในการค้าแข่งให้กับหลายสโมสรในศึกเคลีกของทางด้านประเทศเกาหลีใต้ครับทั้งทางด้านสโมสรโปฮังซีเบลิฟชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เชจูยูไนเต็ดคิมชอนซังมูและล่าสุดกับสโมสรอย่างทางด้านอันซันกรีนเนอร์โดยมีการฝากผลงานครับไว้ในศึกเคลีกจากการลงสนาม สี่สิบสี่ นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ก่อนจะเข้ามาลดเล่นในช่วงเมืองไทยครับในช่วงเลกที่สองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้เลยครับและซึ่งโดยตอนนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั้นครับแมตช์เดย์ที่ สิบหก เลกที่สองตราด เอฟ ซี เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับณสนามกีฬากลางจังหวัดตราดนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านบรรยากาศของศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กันหน่อยครับ มากันแล้วครับอย่างทางด้านกุนซือของทางด้านซาอุอาระเบียครับอย่างทางด้านมันชินีครับออกมาสาดวาทะเด็ดครับก่อนที่จะดวลกับทีมชาติไทยหลังพาทางด้านทีมชาติซาอุอาระเบียนั้นครับเข้ารอบสิบหกทีมเอเชียนคัพเป็นที่แน่นอนเลยแหละครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่ทางด้านทีมชาติซาอุอาระเบียนั้นครับเอาชนะทีมชาติกีกิสถานครับไปได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบของกลุ่มกลุ่ม F ครับนัดที่สองครับก็ทำให้ทางด้านซาอุอาระเบียนั้นครับเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนเต็มการันตีเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับและก็จะเจอกับทีมชาติไทยครับเป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับและโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านกุนซือซาอุอาระเบียนั้นครับอย่างทางด้านมันชินีก็ได้ออกมากล่าวเลยครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ครับเราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่เราก็ต้องมองถึงเกมที่สามครับเพราะเราต้องการคว้าชัยชนะเท่านั้นนอกจากนี้ครับทางด้านมันชินีครับยังพูดถึงเกมที่เพิ่งเอาชนะทางด้านทีมชาติกีกิสถานเลยครับว่าโดยทางนี้ครับผมคิดว่าสองใบแดงของทางด้านกีกิสถานนั้นครับถูกต้องเลยครับผมคิดว่าเราพลาดโอกาสในการทำประตูไปหลายครั้งแต่เราก็จะยิงได้สองประตูในทุกเกมผมก็มีความสุขผมหวังเลยครับว่าเราจะพัฒนาขึ้นในรอบต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายครับกลุ่ม F ครับนัดที่สามครับที่จะพบกับทีมชาติซาอุอาระเบียครับที่สนาม Education City Stadium ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับในเวลา สี่ทุ่มตรงนะครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปเปิดสถิติการเล่นของทางด้านเอเรียนดอร์อีกคนหนึ่งครับประกันหลังรังยักษ์ของทีมชาติไทยครับในเกมที่เสมอกับทีมชาติโอมานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในศึกบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มสาย F นัดที่สองเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านแนวรับจากสโมสรบาหลียูไนเต็ดนั้นครับในวัย สามสิบ ปีครับได้รับความไว้ใจจากทางด้านอิชิกุนซือใหญ่ครับส่งลงเป็นตัวจริงนัดที่สองติดต่อกันต่อจากเกมที่ชนะทีมชาติกีกิสถานครับสองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกทำให้ทัพช้างศึกนั้นครับมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมเป็นครั้งที่สองติดต่อกันโดยยังเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มที่จะพบกับทีมชาติซาอุอาระเบียครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ครับในเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยเลยครับอย่างไรก็ตามครับสถิติการเล่นของทางด้านเอเรนดอร์นั้นครับในเกมที่พบกับทีมชาติโอมานครับมีดังนี้ครับลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีจำนวนการยิงครับประตูหนึ่งครั้งความแม่นยำของการผ่านบอลครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสัมผัสบอลครับไป สามสิบสี่ ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายครับสามครั้งเสียบอลครับไม่เสียเลยครับเขายิงบอลนั้นครับเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเคลียร์บอลไปสองครั้งเคลียร์ด้วยการหม่งครับสองครั้งยิงบอลกลับมาครับหนึ่งครั้งครับและได้เก็บบอลไปห้าครั้งเลี้ยงผ่านชนะคู่ต่อสู้ครับสองครั้งชนะการดวลครับไปแปดครั้งแพ้การดวลไปหกครั้งชนะการดวลบนพื้นครับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลกลางอากาศไป หกสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกทำฟาวล์หนึ่งครั้งและฟาวล์ตัวเองไปสองครั้งเลยครับประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของมีการเปิดเผยสถิติของทางด้าน พี พี ที วี ครับล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแฟนบอลชมสดทุกช่องทางครับ ทั้งหมด สามจุดเจ็ด ล้านคนครับในช่วงเวลาถ่ายทอดสดทีมชาติไทยที่พบกับทีมชาติโอมานนั่นเองครับโดยสำหรับการแข่งขันครับในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบกลุ่มกลุ่ม F นัดที่สองทีมชาติไทยนั้นครับที่เสมอกับทีมชาติโอมานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับได้ลงสนามไปสองนัดเก็บไปได้สี่คะแนนหลังอันดับที่สองของตารางล่าสุดเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้าน พี พี ที วี นั้นครับได้ออกมาเปิดเผยว่าช่วงเวลาการถ่ายทอดสดครับที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโอมานนั้นครับเมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทางด้าน พี พี ที วี ครับครองเรตติ้งอันดับที่หนึ่งชมสดทุกช่องทางครับ สามจุดเจ็ด ล้านคนเรตติ้งอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ครับในกลุ่มรายการ สิบห้า บวกด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ